รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลก เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไป พระพุทธองค์จึงทรงสอนว่าสิ่งที่ล่วงไปแล้วอย่าตามนึกถึง สิ่งที่ยังมาไม่ถึงอย่านึกกังวล ให้มีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน แต่สำหรับบางคนยังคงยึดในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่
ฮักเก่าดูสิหมอดีเขาอ่านแล้วนะแต่เขาไม่ยอมตอบว่า
บอสครับบอสจะหน่อยอะไรนักหนาเนี่ย ผมชัดอยู่
ก็จริงเนาะ ทำไมเราต้องนอยอะไรขนาดนี้ด้วยอะ ฮักเก๋า ใครให้นายติดป้ายแบบนี้ฮะ
เข้ามา บอส บอสรู้จักคำว่า art ไหม artist อะ
ฮักเก๋า
ได้ ตามใจบอสบอสอยากจะติดแบบเฉยๆติดเลยจ้า
โอ๊ยทำไมฉันต้องลงมือทำเองทุกครั้งเลยเนี่ยฮะโอ๊ย
ภาพเด็ด
เอ้ยนี่นี่ หยุดฮักเก๋าหยุดถ่ายเดี๋ยวนี้เลยนะ
หยุดทำไมอ่ะผมจะเอาไว้แบล็กเมย์บอสเวลาบอสจะขู่ตัดเงินเดือนผม และถ้าเกิดว่าบอสตัดเงินเดือนผมเนี่ยผมจะส่งอีภาพเนี้ยไปให้หมอดี <laughs> สนุก
หมอดีเหรอ แล้วหมอดีอยู่ไหนครับ
หมอ
หมอจะไม่บอกเรื่องนี้กับคุณแองจี้เหรอครับ
ไม่
แล้ว
ไม่เติม ไม่บอกทุกเรื่อง ยังไงผมก็ต้องทำงานนี้ จีราเป็นเพื่อนรักของผม
หมอ
กาแฟค่ะคุณพีระ
ขอบคุณนะครับ
แล้วนี่คุณพีระมาทำอะไรที่นี่คะ
นั่งก่อนสิครับ ก็ผมบอกคุณแล้วไงครับ ในเมื่อคุณยังไม่ได้แต่งงานเนี่ย ผมก็ยังมีหวังนะครับ
ตรงไปไหมคะ
ก็ต้องตรงสิครับ ถ้าผมไม่พูดตรงๆเนี่ยยังไงคุณก็อ่านใจผมออก ถูกไหม
ไม่น่าจะถูกนะครับ ผมว่านะ คุณพีระเนี่ย ต้องฆ่าหมอให้ตายซะก่อน ถึงจะได้ตัวบอสของผมไป
พูดถูกครับแล้ววันนี้คุณหมอเขาเข้ามาไหมล่ะ
เติม คุณอย่าเอาเรื่องยานวิเศษของคุณมาขู่ผมเลย ยังไงผมก็ต้องทำงานนี้ อย่าลืมที่ผมบอกนะ ผมขอร้อง ทั้งคุณ และก็แก้วด้วย
ครับ
คือหมอดีกับคุณจิราเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่สมัยมัธยมอะนะ คุณจิราเป็นคนดีมาก มีอุดมการณ์ ตามข่าวไม่เคยพลาดเลยสักครั้งพวกเราก็คิดกันว่าบางทีคุณจิราอาจจะมีเซนส์อะ ส่วนเรื่องนี้นะ บางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับนายอิด
นายอิด ผู้มีอิทธิพลคนดัง ที่ชอบใช้เงินปิดความเร็วลูกชาย นี่เป็นไปได้ไหม ที่จิราเนี่ยจะไปเหยียบเท้านายอิดเข้า
เป็นไปได้มากเลยอะ เพราะเหตุนี้ไงหมอดีถึงไม่อยากให้แองจี้มายุ่งเรื่องเนี้ย
นี่ รับปากหมอดีแล้วอะ ต้องรักษาสัญญานะรู้เปล่า
Sir, yes sir.
ดีมาก งั้นผมขอตัวไปเคลียร์งานก่อนนะครับ
แองจี้ว่างไหมครับ ผมมีธุระอยากจะคุยด้วยหน่อย
โอเคค่ะ แองจี้จะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย
สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับคุณแก้ว เดี๋ยวเชิญนั่งครับ
อ๋อได้
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว สั่งอาหารก่อนได้นะครับ
ได้ค่ะ
มีอะไรเหรอหมอดี ช่วงนี้หมอดีหายหน้าหายตาไปเลยนะ นี่มีอะไรอ่ะบอกแองจี้ได้นะ
ผมว่าเราควรห่างกันสักพักหนึ่ง
อะไรนะหมอดี
ถ้าเป็นไปได้ ไม่ต้องเจอกันเลยดีกว่า
ทำไมอะหมอดี นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ หมอดีพูดกับแองจี้สิ นี่หมอดีเป็นอะไรอะ หมอดี
ผมขอโทษนะครับ
หมอดี หมอดีหมอดีมีอะไรมาหมอดีก็พูดกับแองจี้สิ
ผมไม่อยากถูกกันออกจากคดีนี้